إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفاه พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่อ Allah มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และจงออกห่าง จากทุกสื่อต่างๆที่จะนำไปสู่สิ่งที่ ผู้ศรัทธานั้นฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มนุษย์ แน่นอนซะเหลือเกินว่า มันจะต้องมีขึ้นและก็มีลง ไม่ว่าผู้ศรัทธาหรือว่าใครก็แล้วแต่ เมื่อเวลากระทำความดีงามต่างๆในช่วงของเดือนรอมฎอน หลังจากที่จบจากเดือนรอมฎอนมันย่อมที่จะมีการเหนื่อยล้าเป็นธรรมดา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ผู้ศรัทธา จะต้องประคับประคอง จะต้อง บากบั่น พยายาม ให้ตัวของเขาอยู่ในหลักการศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในช่วง ที่นักเรียนหรือลูกหลานของเราอยู่ในช่วงของการปิดภาคเรียน ช่วงเวลาเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ หรือเป็นช่วงเวลาที่เปราะบางมากสำหรับนักเรียนหรือเด็กๆหรือเยาวชน ดังนั้น ภารกิจ ของผู้ปกครองถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น เพื่อที่จะให้ลูกๆของเรา หรือพี่น้องของเราหรือตัวของเรา อยู่ในหลักการศาสนาให้มากที่สุด พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สิ่งหนึ่ง สำหรับบรรดาผู้ที่ศรัทธาจำเป็นที่จะต้อง ยืนหยัดนั่นก็คืออันอิสติกอมะห์ การยืนหยัด ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะมาเชื่อม ช่วงเวลาที่เปราะบางหรือช่วงเวลาที่ปิดเทอม ให้เรานั้น พยายามอย่างยิ่ง ให้เราอยู่ในช่วงเวลาที่ มีประโยชน์มากที่สุด ใกล้ชิดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด ท่านอิบนุลกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวในหนังสือมาดาริอุสซาลิกิน ท่านได้พูดถึงการยืนหยัดหรือว่าอันอิสติกอมะห์ ท่านได้กล่าวว่าคำว่าอันอิสติกอมะห์ มันเกี่ยวข้อง กับคำพูดหมายถึงว่าเราจะต้องรักษาคำพูดของเรายืนหยัด ไม่ว่าจะเป็นการปฏิญาณตนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือการงานต่างๆที่อยู่ในรูปของคำพูด การรำลึกถึงอัลลอฮ์การกล่าวอิสติฆฟาร์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่สม่ำเสมอ บางครั้งอาจจะอยู่ในรูปของการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นบทบัญญัติต่างๆในช่วงเวลาที่เรานั้น ละหมาด5เวลาในช่วงเวลาที่เราปฏิบัติสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และอีก ช่วงหนึ่งนั่นก็คือสภาพต่างๆไม่ว่าสภาพที่อยู่ในเดือนรอมฎอน หรือสภาพที่ออกจากเดือนรอมฎอน หรือไม่ว่าเดือนใดก็แล้วแต่ ผู้ศรัทธานั้นจะต้องมีการยืนหยัดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และประการต่อมานั่นก็คืออันนิยาต การประคับประคองการยืนหยัด อยู่บนการเจตนาที่บริสุทธิ์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ในช่วงเวลาใดก็แล้วแต่ ในการเจตนา ของเราที่จะทำอิบาดะห์เราจะต้องโฟกัสเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านได้กล่าวว่าการยืนหยัด เราจะต้องยืนหยัดเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการยืนหยัดเราจะต้องยืนหยัด ด้วยกับการขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นอยู่บนสัจธรรมที่ถูกต้อง และต่อมาท่านได้กล่าวว่าอาลาอัมริลละห์การยืนหยัดเราจะต้องยืนหยัดอยู่บนคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สำหรับมนุษย์ มันก็ยังเป็นมนุษย์ดังนั้นทุกคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้หลักเกณฑ์ ในช่วงเวลาที่เรานั้นขมักเขม้น ให้เราเก็บเกี่ยวความดีงามต่างๆให้มากที่สุดดังที่มีรายงานจากท่านอับดุลลาห์บินอัมรุรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่า กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนะลิกุลลิอามัลินชิรเราะห์ วะลิกุลลิชิรเราะตินฟัตเราะห์ฟะมันกานัตชิรเราะตุฮุอิลาซุนนะตีฟะกอดอัฟละฮ์ วะมันกานัตฟัตเราะตุฮุอิลาฆอยริซาลิกฟะกอดฮะลักบันทึกโดยอิหม่ามอิบนุฮิบบาน และท่านอันบานีได้กล่าวว่าสายรายงานนี้ถูกต้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แท้จริงสำหรับทุกการกระทำมันย่อมมีช่วงเวลาของการกระตือรือร้น ช่วงเวลาของการขมัดขม้นนี่คือมนุษย์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านธาตุแท้ของมนุษย์ เมื่อเวลาในช่วงของเดือนรอมฎอนมักที่จะขมักขม้นแต่เมื่อเวลา หลังจากเดือนรอมฎอนมันก็จะแผ่ว นี่คือสิ่งที่มนุษย์นั้นจะต้องรู้และจะต้องขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามั่นคง อยู่บนความดีงามต่างๆและสำหรับทุกการกระตือรือร้นนั้นมันย่อมที่จะมีช่วงเวลาที่อ่อนแรงเปราะบางอ่อนล้า ดังนั้นท่านนบีได้กล่าวว่าใครก็ตามในช่วงเวลาของการกระตือรือร้นของเขา ยึดมั่นด้วยกับแบบอย่างของฉันยึดมั่นด้วยกับสายเชือกของฉันยึดมั่นด้วยกับ สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ว่าจะเป็นภาคบังคับแล้วก็ภาคส่งเสริมที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริม และใครก็ตามที่ยึดเป็นอย่างอื่นหมายถึงว่าหลุดทั้งในภาคบังคับละหมาด5เวลาก็หลุดละหมาดซุนนะห์ก็หลุด เขาคือผู้ที่จะได้รับความหายนะ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สิ่งหนึ่งที่เรานั้นจะต้องประคับประคองตัวของเราครอบครัวของเรา นั่นก็คือการประคับประคองสิ่งที่เป็นวาญิบ จำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องประคับประคองตัวของเรา ลูกของเรา ให้ดำรงไว้ซึ่งการละหมาด5เวลา เพราะสิ่งเหล่านี้คือคำสั่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่ง ว่ามุรอะฮ์ละกะบิศศอลาห์ ท่านจงสั่งใช้ ลูกของท่าน ให้ดำรงไว้ซึ่งการละหมาดอัสตอบิรอะลัยฮาและจะต้องอดทนต่อการสั่งใช้เหล่านี้ พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ส่วนหนึ่ง ที่จะทำให้เรานั้นยืนหยัด ส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรานั้น มีบ้านที่มีชีวิตชีวานั่นก็คือการเก็บสุนนะต่างๆเอาไปละหมาดที่บ้าน เพื่อที่จะเป็นการสอนลูกเพื่อที่จะเป็นการทำให้บ้านของเรา ชุ่มฉ่ำไปด้วยการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนที่เรานั้นเคยปฏิบัติในช่วงของเดือนรอมฎอนการอ่านอัลกุรอาน ก็จะต้องอ่านอัลกุรอานอยู่ตลอดเวลา ถือว่าเป็นการยืนหยัดต่อหลักการศาสนาเช่นเดียวกัน พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ทุกบ้าน ทุกครอบครัวจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอะไรหวนกลับมาปฏิบัติ ในสิ่งที่ตนเองนั้นเคยปฏิบัติก่อนหน้าเดือนรอมฎอน นี่คือสิ่งหนึ่งที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องวางแผนครอบครัวของเรา ไม่ว่าจะเป็นละหมาดหลังละหมาดมักริบหรือว่าซูโบฮ์ ให้วางแผนเป็นเหมือนกับกฎเหล็กสำหรับทุกบ้าน ที่จะต้องทบทวนอัลกุรอานที่จะต้องอะไร ศึกษาอัลกุรอาน ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่มีความดีงามใดๆที่ไม่มีการวางแผน ทุกๆความดีงามมันจะต้องมีการวางแผนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็เช่นเดียวกันท่านสั่งแล้วสั่งอีกให้เรานั้นละหมาดสุนนะห์ที่บ้านเพื่อที่จะอะไร ไม่ให้เหมือนกับ กูโบรที่ไม่มีการละหมาดไม่มีการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีหลายสำนวนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านนบีได้กล่าวว่าลาตะจอะลูบุยูตะกุมกูบูรอ วะลาตะจอะลูกับรีอีดันวะศ็อลลูอะลัยยะฟะอินนะศอลาตะกุมตับลุกุนิฮัยซุกุนตุม ท่านนบีได้กล่าวว่าพวกท่านทั้งหลายอย่าทำให้บ้านของพวกท่านเสมือนกับหลุมฝังศพที่ไม่มีชีวิตชีวา และพวกท่านอย่าทำให้หลุมศพของฉันเป็นสถานที่รื่นเริงเป็นสถานที่อิบาดะห์ และพวกท่านทั้งหลายจงศอลาวาตต่อข้า เพราะการศอลาวาต ของพวกท่านเนี่ย มาลาอิกะฮ์ก็จะนำมาอย่างฉันไม่ว่าพวกท่านจะอยู่ณแห่งหนใดก็ตาม และอีกหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าศ็อลลูฟีบุยูติกุมวะลาตัตตะกีซูฮากูบูรอพวกท่านทั้งหลาย จงนำซุนนะห์ทั้งหมดที่เป็นซุนนะห์ ไม่ว่าหลังหรือว่าก่อน หรือว่าซุนนะห์ต่างๆที่เป็นในช่วงของการละหมาดยามค่ำคืนหรือว่าการอ่านอัลกุรอานให้กระทำที่บ้าน เพราะที่บ้านนั้นถือว่าเป็นอิบาดะห์ที่ประเสริฐที่สุดเว้นแต่ในเรื่องของภาคบังคับเท่านั้น และหะดีษของท่านนบีมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีได้กล่าวว่าศ็อลลูอัยยูฮันนาซูฟีบุยูติกุมฟะอินนะอัฟดอลัศศอลาติศอลาตุลมรอีฟีบัยติฮิอิลลัลมักตูบะมุตตะฟะกุนอะลัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า พวกท่านทั้งหลายโอ้มนุษย์เอ๋ย จง ยึดจงเอาบ้านของพวกท่าน เป็นสถานที่ในการทำอิบาดะห์แท้จริงการละหมาดของบุคคลหนึ่งที่ประเสริฐที่สุดนั่นก็คือการละหมาดที่บ้านของเขายกเว้นในเรื่องของภาคบังคับ มีคำพูดหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำพูดของท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ ท่านได้พูดดีมากในเรื่องของหะดีษบทนี้ท่านได้กล่าวว่า หมายถึงว่าลาตุอัตติลูฮาอานิสศอลาติฟีฮาวัดดุอาอิวัลกิรออะห์ฟะตะกูนุบิมันซิละตินกุบูร ฟะอะมะรบิตะฮัรรินอิบาดะฟินบุยูตวะนะฮาอันตะฮัรรีฮาอินดันกุบูร ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวว่า พวกท่านทั้งหลาย หมายถึงอะไรหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหมายถึงว่าพวกท่านทั้งหลายอย่าทำให้บ้านของพวกท่านเสมือนกับวันหยุดไม่มีการอิบาดะห์ไม่มีการอ่านอัลกุรอานไม่มีการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันประหนึ่งเหมือนกับสุสาน ที่บทบัญญัตินั้นห้ามในเรื่องของการอะไรอ่านอัลกุรอานการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราจะต้องอะไร จะต้องไม่กลับตาลปัตรกับบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงของอีดุลฟิตรี มันกลับตาลปัตรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน กลับกลายเป็นว่าการเฉลิมฉลอง เราไปสถานที่ที่มีการอะไรเป็นสถานที่ที่ทำให้เรานั้นโศกเศร้าดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราเองเราจะต้องทำให้บ้านของเรา ชื่นฉ่ำไปด้วยการอิบาดะห์เราจะต้องวางแผนครอบครัวของเราอ่านอัลกุรอานรำลึกถึงอัลลอฮ์ทบทวนอัลกุรอานบรรดานักวิชาการหลายต่อหลายท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เขาท่องอัลกุรอานที่บ้าน เขาพยายามที่จะอะไร พยายามที่จะสร้างบรรยากาศ ในบ้านของเขาให้ได้มากที่สุดบรรดานักวิชาการหลายต่อหลายท่านมองว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึงคุณค่าของการละหมาดมัสยิดของท่าน ว่ามีมากกว่า 1,000 ละหมาด และในเมืองมักกะฮ์เช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กลับ เอาการละหมาดซุนนะห์ของท่านไปละหมาดที่บ้านดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือสิ่งที่ชัดเจนสำหรับแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่จะให้เรานั้น ทำบ้านของเราเป็นสถานที่ที่ ชื่นช่ำไปด้วยการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีคำพูด ของท่าน มุฮัมมัดอัลอุซัยมีนท่านได้กล่าวดีมากท่านได้กล่าวว่าหลังจากเดือนรอมฎอนจบสิ้นไปแล้วเนี่ย ยันบากีอาลันอินซานอายุฮาฟิซอาลามาอิตาดะฮุมินันค็อยริ จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้คนสำหรับผู้ศรัทธาสำหรับมนุษย์ที่จะต้องรักษา สิ่งที่อะไร สิ่งที่เป็นความดีงามที่เคยกระทำเอาไว้ ก่อนเดือนรอมฎอนเรากระทำอะไรไว้ให้เราปฏิบัติให้เรากระทำเหมือนที่เรานั้นเคยปฏิบัติ เพราะช่วงเวลาเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันคือช่วงเวลาที่เปราะบางมากสำหรับหลายต่อหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนในช่วงของการหยุดภาคเรียนที่ยาวนานจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ปกครองที่จะต้องอะไร ที่จะต้องกวดขันลูกๆของเราที่จะต้องกวดขัน คนในบ้านของเรา อย่าให้หลุด จากแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฟะอานีวะอียากุมมินันอายาติวะซิกรินฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรอฮีม